ครั้งแรกที่มาลงตกปลายามมื้อคืนครับผม ออกหมายยามมื้อคืน นี่ออกมาจากงานเลี้ยงเขาก่อน ยังบ่ทันได้ห้าทุ่มเลย สวัสดีครับ ผมนาวุฒิจากช่อง Prawut channel ครับผม วันนี้นาวุฒิก็มาออกหมายอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับผม หมายที่ลงมาลงประตูสี่ครับผม พอดี มื้อนี้นาวุฒิก็มาส่งผบกินเลี้ยงบริษัทอยู่มลทครับผม ก็เลยถือโอกาส มาตกปลาทาครับผม เนี่ย มาสองคนกับแซมไดเวอร์คือเก่าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้ลงเบ็ดไปทั้งหมดแปดขั้นครับผม เอามารอลุ้นรอติดตามรอโจ้น้ำกันครับผม ครั้งแรกที่มาลงตกปลายามมื้อคืนครับผม ออกหมายยามมื้อคืน อยู่ข้างๆนี่ก็มีหน้าเพิ่นบ่รู้ว่ามาลงตอนไหนครับผม ยังบ่ทันได้กลับอยู่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนครับผม ที่นาวุฒิขี่เลาะมาตามประตูกับมีนานามาลงกันเต็มเลยครับผม ตอนนี้ก็ เวลาทุ่มครึ่งครับผม กลับเร็วแต่งานมาไม่แล้วปะ เออเดี๋ยวจะไปรับก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะไปรับมันนั่งอยู่นี่ จังสิเก็บเบ็ด เออเดี๋ยวโทรหา นี่ยังวะ
ปลาดุกเด้
ไปยังวะ
เป็นปลาดุกเนี่ย แต่ว่าผู้เห็นสาเหตุ พันกันมาสองสามหลังเลย
ไปยัง
ปลาดุกเนี่ย
ปลาดุกวะ บ่ได้เอาแนวตักวะ โอ้ปลาดุกปลาดุกเผือกตัวนี้
โอ้โห ปลาดุกข่อยมาย่ำไหนได้ปลาดุกย่ำนั่นเว้ย
โอ้ปลาดุก ตัวงามครับผม ต้มปลาร้า
เอ้หักเลยว่ะ
รุดแล้ว
รุดเราหักอ่ะ หักผ้าปากด้วยนะ
จังไหน
มัน
มันหลอกวะล่ะ มันอยู่ใส่ล่ะ
ขอบปากมัน
เดี๋ยวจังเดี๋ยวออก อ่าแต้มแรกแหกมันปลาดุกครับผม
หักง่ายด้วย ได้ปลาหมด
ไปรับคนสวยมาเรียบร้อย นี่นี่ออกมาจากงานเลี้ยงเขา ยังบ่ทันได้ห้าทุ่มเลย อ่ะแต้มแรกมาแล้วลุ้นกันต่อครับผม
ปลามันก็กินไก่ตัวหลังนี้นะ
ครับผมตอนนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบครับผม เราวนเราแซมพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์แล้วครับผม เอามาเบิ่งผลงานครับผม ผลงานครับผม ปลาดุกเข้ามาตัวเดียวครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ตั้งใจมา ตกปลาปานใดครับผมพอดี มาส่งผบ.กินเลี้ยงบริษัทครับผมก็เลยพากันมาแวะตกปลา ตกปลาล่อ ผลงานปลาดุกเข้ามาตัวหนึ่งครับผม ยามเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่าปลาจะบ่ค่อยเข้าบ่ค่อยกินเม็ดโฟมครับผม พอดีมีน้าอยู่ข้างๆเพิ่นเอาไอ้ไส้เดือนมาให้ครับผม ก็เลยลองเกี่ยวเบิ่งปลาดุกเข้าครับผม อ่ะนาวุฒินาแซมคลิปนี้ก็สิ ขอลาละครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับผม ยามมื้อคืน พากันออกหมายยามมื้อคืนครั้งแรกครับผม อ่ะจังใดนะวุฒินาแซมก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Prawut channel ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะวุฒินาแซมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ